สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกค่ะตอนนี้นะพอดี มารอรับมินน้อยนะทุกคน เห็นชายแปลกหน้านะขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด เนาะ อาจจะเป็น FC หรือว่าแต่ถ้า FC ก็คง อาจจะเป็น FC แถวใกล้ๆหรือว่า ไม่รู้นะทุกคน แต่แม่พีก็จะมองดูก่อน เพราะว่าเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์มานะ มาคนเดียวนะทุกคน นี่มอเตอร์ไซค์เพื่อน นี่นะทุกคน ดูทะเบียนหน่อย4361สกลนครนะทุกคน เดินไปทางไหนแล้ว จักผู้ใดจังหวัดนะพุ่นนะเพิ่นมา จักเพิ่นมาแต่ไส FC สวัสดีค่ะอ้าย สวัสดีค่ะมาแต่ไส มาแต่ไสคะ โอ้ขออนุญาตได้อ้ายเด้อ ค่ะ โอ้ สิไปไสต่อคะนี่อ้าย
เมื่อสกลพุ่นเหรอครับ
อ๋อ
มาแต่ทำงาน
อ๋ออ้ายมาได้ทำงานสิเมื่อสกลบ่ค่ะ
ทำงานอยู่พรเจริญ
โอ้ค่ะ พอดีมาไหว้ปู่บ่ค่ะ
มันยิ่งใหญ่นะ
จ้า
ขี่มอเตอร์ไซค์นี่บ่มา
ครับผม
ค่ะเดินทางปลอดภัยเด้อค่ะอ้ายเด้อ ค่ะ
ไหว้เรียบร้อยแล้ว
ไหวแล้วครับ
<laughs> ว่าจังใดนะวะคะ
อะไรครับ
ว่าจังใดนะ
เห็นเพิ่นในโทรศัพท์
อ๋อเห็นเพิ่นในโทรศัพท์โอ้ค่ะ
ไปแล้วครับ
จ้าเดินทางปลอดภัยค่ะอ้าย <laughs> เขาก็ไปกันแล้ว พอดีค่อยก็มาได้ยินเจ้าแล้วเขาก็เลยมาดู เอ้าเป็นไผ่เคยเดือดเดือเดืงเดืงเดือเดืงเดืงอยู่
เอาข่อยก็ลุกขึ้นมา
บ่
ได้ยินเขาเจ้าตีฆ้องกันเลย มาซองเบิงเห็นใส่โมง
บ่ นั่นแหละ แต่เพิ่นว่าไปแล้วค่ะดูเพิ่นว่าเพิ่นสิเมื่อสกลนคร
มาประเทศย่างสิเลยนะคุณว่าเมื่อกี้
ลืมแล้วว่าแล้วก็ลืมพร้อม
ปลาหาแอดมินน้อยบ่บัดนี้
<laughs> แมนนะ อ่ะเราก็
ไข่ผู้ใดนี่ไข่ย่า
ขยะจ้ะ
ย่ามาไหว้บ่
ค่ะน่าจะนั่นน่าเป็นชิ้นนั่นสิมีงาน โอเคไปเฮาก็ไปถาฮับมินน้อยกัน
ไป
ย่านมันฮอดเวลาย่านมันไกล เรารอเพื่อนดีกว่าเพื่อนไม่รอเรา
เพิ่นสิ เดี๋ยวไปสิเบะอีกนะฮะ
เบะเบะซื่อๆเขาจังว่าบ่นี่บ่มีไผเด้อเฮ้ยอยู่ทางหน้าน่ะ
เงียบสนิทเลยดิ
คู่เขาก็สิว่าเขาไปใช้เบิดเพราะว่า โอ้ยนะโอเคนะคะเราก็
ไปตามรอรับแอดมินน้อยนะคะ
เห็น คนแบบ ไม่อันเท่าไหร่เราก็มาดูนะคะทุกคนเนาะ
อ๋อขับรถแต่นี่สกลกับพี่ดึกเลย
เราก็ สอดส่องดูแล ช่วยกับลุงช่างนะคะแต่เพื่อนก็น่าจะเดินดูพญานาคหรือยังไงเนาะก็เพื่อนก็เดินดู
แม่เพิ่นก็
แล้วก็ไปกราบนะคะตรงนั้นเห็นค่อย
กราบเพิ่นไปกราบตรงนั้น
เพื่อนไปกราบอยู่ค่ะก็น่าจะเป็น FC เพื่อนบอกว่าเพื่อนเคยเห็น
ในโทรศัพท์
ในโทรศัพท์ก็น่าจะใน YouTube แล้วเนาะปุ๊
ใช่
นะเพื่อนก็น่าจะ
เพิ่นก็ว่าบ่ถือนี่แหละ
ดู นั่นแหละเพื่อนก็เลยมาแวะดูเพื่อนว่าเพื่อนไปทำงานที่ไหนบ่ฮู้แล้วว่าเสร็จแล้วเขาก็ลืมพร้อมสมองนะพี่น้องเอ้ยนะคะ
แต่ก็ได้ยินอยู่แบบ
แม่นนะคะ
ได้ยินแต่สกลสกลว่าสิเมื่อสกล
แต่ว่าสิเมื่อสกลละวาน่ะ เขาก็เลยอ่ะว่า
ไปรอไปเฮ็ดเวียกกับ
ตอนนี้เราก็ลุ้นนะว่าแอดมินน้อยกับแอดเปรี้ยวใครจะมาถึงก่อนกัน ใช่ แล้วเราก็รอลุ้นนะตอนที่แอดเปรี้ยวมาถึง
ว่าแม่ลูกเขาจะเจอกันแล้วเขาจะยิ้มแฉ่งเลยดิ
ยิ้มแฉ่งเขาก็ยิ้มแฉ่งเขาก็คิดถึงแม่เขาอยู่นะ
เขาก็คิดฮอดใช่ไหม
ใช่ก็แม่ลูกเขาอ่ะ ตอนนี้ทุกคน รับมีน้อยนะทุกคนไม่ได้ลืมนะทุกคน
มาแล้วนะคะมาแล้วมาแล้ว
อาจจะผิดพลาดทางเทคนิคแป๊บหนึ่งอ่ะ
เราก็มารอนะคะมารอนะคะ
ปุ๊วานช่วยถือหน่อยลูก ค่ะเราก็มารอ
เบิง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 เด้อเบิงเด้อเบิงเด้อ
โอ้ วันนี้ มินน้อยมากอดเปรี้ยวไปดูแม่เขารอรับแม่เขา
<laughs> มีน้อยมาก่อนแม่ วันนี้ปู่ได้ทั้งมารับมาส่งนะมาส่งมารับ เบิ่งเด้อเบิ่งหน้าเด้อพี่นะ เพื่อนเยอะแยะเลย
กระเป๋าค่ะก็ที่นอน
เอ้ย
นี่ไงไปเอาน้ำมาแล้ว
<laughs> มีการเก๊กท่าพร้อมทำยังไงนักเรียน
เอาสวัสดีครับพี่ปูกันลูกค่ะ สวัสดีองค์ปู่ด้วย สาธุองค์ปู่ ไป
<laughs>
กินน้ำหิวน้ำ
ไปกินน้ำนักเรียน
ไป กินน้ำกันลูก
ปะตะ
นี่ไงน้ำเย็นที่เอามารอแล้วเนี่ยนี่ไงคะเย็นเลย
ป้าจะไม่เพิ่นได้เหตุผมสวยซุมื้อเถอะเนาะนี่
สวยจังเลยอ่ะ
นอนสิอยากจะเลือบนอนบ่นี่คือตาเสิบๆ
จะมีนอนเห็นบ่เนาะค่ะแต่ดินบ่
คือจังตาเสิบๆนี่แคมผ้าไปนอนนี่นอนเย็บบ่เย็นๆนี่ นอนละแรงบ่ได้ได้
มันละมีรัดเลย เดี๋ยวเขามันนอนเอาเลย ไงลูก
ไปเดินเดินเดิน
เอาอะไรคะอะไรต่อ
ไปจะสิไปบ้าจะไปบ่ละเอาไว้ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงมานอนหลับ
เอ ย มันพักแล้วลูกมันพักแล้ว มันยังสนใจอยู่
พ่นอย่าไปชูนมัน
ไหน นี่ไง
ป้ายังหีอยู่
นี่จ้า
อ้วนถึกใจ เอ้ย
เนี่ยต้องเตะมันแรงๆ
หยุบลงเลย
ยุบแล้วยุบแล้ว มันไม่ใช่นะมันไม่ยุบ ป้ารู้ว่ามันร้อนปะ มันร้อน สวัสดีเพชรหรือยังมาจากโรงเรียนนะลูกสวัสดีเพชรหรือยังคะ โอเค ทำไมลูกจะเล่นก่อนเหรอ นี่ไงนี่ไงนู่นนู่นพุ่มนู้นพุ่มนู้นอ่ะ
ไม่ได้จับ
ฮะอันนี้อันนี้
หืม
เอาให้
ไปโดนบอกแก้เลย
โอ้ยหยาดแท้อันนี้ก็ได้
ปวด
ดึงเข้ามาได้ อ่ะลูกอันนี้เอาไม้ต่อย เอ๊ ตึง ตึง
<laughs>
ตึง
นานหยุบแล้ว
นี่ไงตรงเนี้ยพุ่มเนี้ย
ปิดใจนะละป้าพาเล่นนี่เนาะ
จึ๊บ เนี่ย
เออตีแห้งๆมันก็หยุบแล้ว
ตุ้ย ลงทั้งเครือเลย อุ้ยมินวันนี้แม่เปรี้ยวจะมาแล้วเดี๋ยวเราไปรอรับแม่เปรี้ยวกันไหมลูกปะไปรอรับที่ร้านเตี๋ยวปะลูกปะไปเดี๋ยวแม่เปรี้ยวจะมาแล้ว มันยุบแล้วลูกมันยุบแล้วเห็นไหมเนี่ยมันหมดแล้วไปรอรับแม่เปรี้ยวกันปะ
ตีไปตีไป
ไป
ตีแรงๆนั่นเดยุบแล้ว หัวฮือๆล่ะ
โอ้ย
จะเมนเจ้าคืนเนาะ
บนนะโอ้ยเจอค่ะ มันไม่ใช่ลูกนั้นน่ะมันไม่ใช่มันก็เลยไม่ยุบนี่ไง ไหนไหนไหนพุ่มนี้ไหม
ไปดูทางนู้นหนูไป
ไปไป โอเค
ไปดูทางนู้นไปดูทางนู้นก่อนไปดูทางนู้นก่อน ย่างเลาะไปอันนี้เนี่ยย่างเลาะไป
นี่ไง ลงมีไหมนี่ไง
นี่ไงต้องเป็นกองนี้เลย
นี่ไง โอเค อ่ะ
เป็นกองเลย
ก็จะอยู่ตรงนี้ให้มีด้วย
เช้าก็ต้องทำเย็นก็ต้องทำเอาหญ้าปักดาก
เอ้า
หญ้าปักดาก
เอาเสียงใคร เสียงใคร มิน
มินเสียง มินไปดูทางนู้นไป
มิน อะไรมิน มิน ตัวอะไร ว้าวเจอฝูงควาย เยอะมาก โอ้โหอ้วนๆเลยลูกนะ
แต่ตัวเล็กก็ไม่มีเลย
ตัวเล็กมันก็มีลูกนู่นนู่นมันไปแมบโคลนมา โอ้
แบบโคนอะไรวะเนี่ย
ใช่มันขบแบบโคลนไงมันอาบน้ำมันร้อน
เบโคนอะไรอะ
แบบโคลนไปแบบโคลนนะคะอ่ะโอเคนะคะ
ไม่อยากหนูอยากนั่งอะ
นั่งอะไรนั่งควายเหรอ
ใช่
ไม่ได้ลูกเดี๋ยวมันขวิดเดี๋ยวมันขวิด
มันไม่คิดนะคะ
ขวิดสิมันไม่ใช่ควายเรา โอ้เบ๊ก็ไม่กล้าเลยนะเนี่ยหนูจะขึ้นไปนั่งควาย โอ้โห
หนูช
หนูชอบ
ไหนเจ้าของเขาอ่ะ
นู่นไงเจ้าของเขาใครจะฆ่าขึ้นแล้วมันก็ขวิดหรอกอะโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ